คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาตัดกล้วยจ้ะ ตัดกล้วยไปขายจ้ะ
มันมีเลยแบบมันมีโต
เปิดรับออเดอร์ทางเฟซบุ๊ก เพิ่นก็สั่ง สิตัดไปส่งเพิ่นพี่น้องบัดนี้ กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเฮาจ้ะ ออกเด้ออ้วน ฮับซอยลุงบ่ได้เด้อน่ะ ออกมา
โอ้
ตะไคร้ก็งาม กล้วยก็งามจ้ะ พื้นที่หม่องนี้พี่น้อง
กล้วยบ่ทันสุกมาตัดเลยบ่
เออ กล้วยบ่ทันสุกมาตัดเลยบ่ ท่านว่า ตัดเลย บ่ได้มาแต่งให้เลยจ้ะ กล้วย
นี่
เอาไว้เต็มที่เลย ลูกมันก็ได้ มันดินถมใหม่พี่น้อง มันก็เลยงาม ลงเฟซมีพี่น้องเฮาคอมเมนต์ว่า เฮ็ดจั่งใดกล้วยคือหวีใหญ่หวีงามแท้ว่าซั่น เครืองามแท้ หน่วยก็อ้วนดี ก็หดน้ำให้เพิ่นละจ้ะ เพราะว่ามันเป็นตั้งแต่ช่วงแล้งพุ้นนี่พี่น้อง หดน้ำให้ตะไคร้นำ ให้กล้วยนำ อีกเคล็ดลับอันหนึ่งก็คือดินหม่องนี้เพิ่นใส่แกลบดำ ปลูกหยังก็งามจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่แกลบดำ
สิตัดตัวนี้ลง
ถ่าไอ้เต้มาหา ไปเอิ้นไอ้เต้แหน่ลูกไป ไอ้เต้
เต้ไปใส่บ่
จากเอิ้นอีกเบิ่ง <laughs> มาฮับกล้วยแหน่ว่าซั่น <laughs> เว้าดีๆ <laughs> แก่เต็มที่จ้ะ คือจั่งเสียงอ้ายขานอยู่ เอิ้นอีกเบิ่ง ก็สิมีขายหมุนเวียนเรื่อยๆ อยู่ดอกพี่น้องนี่ พอได้ค่ากับข้าว ซื้อกับข้าว อีกเครือหนึ่งก็งามคือกัน อู้ ลมแฮงเลยจ้ะ ลมแต่ว่าบ่มีฝน
แต่บ่เห็นเลย
ไปทางใดล่ะ
เครือพุ่นแฮ่งใหญ่กว่า
ตะไคร้แห้งอันท่วมหัวขึ้นเรื่อย
รู้สึกว่า
ขายบ่ได้รถตลาดบ่รับเพิ่นว่า
อืม
มันโควิด
โควิด
<laughs>
ไปบ่ได้เลยค่าโควิด
ตลาดไปบ่ได้พี่น้อง นี่ก็กล้วยก็ขายให้พี่น้องชาวบ้านเฮาล่ะจ้ะนี่ เจ้าของกินนำแหน่ขายนำ มีผู้อยากได้ต้นพันธุ์อยู่ได้ลงเฟซ <laughs> อยากได้แนวเพิ่นว่า แนวก็ขุดมาแต่ในห้องพุ่นละพี่น้องนั่น ต้นแม่มันสิหลายๆทางนั้นนะ
อันนี้
ลุงตัดแล้ว
คือขนาดได้มีก็ได้
บ่ได้เอามีดอีโต้มานำ มาตัดกล้วยก็ได้ สิขยายออกไปอีกเรื่อยๆอยู่ดอกจ้ะ อู้ยหลายกิโลอยู่ดอกนี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่แฮงระวังมันหักทับลงเด้อเพิ่น ออกทางอื่นแหน่ พู้นเด้ อิหยังล่ะนั่นไปอ่านอิหยังล่ะนั่น
ใช่เปลี่ยนใจขึ้น
โอ้สิไปหาอันเพิ่นไปหาบักกะเสก
หาว่าเกษตรนี่
มาแบกกล้วยซอยพ่อเด้อลูกบักกะเสกมาตำเมี่ยงกินบ่จัก
พ่อกระเสีย
เอาเป็นออกไปทาง
เออ
บ้านเกษียณ
อุ้ยเดี๋ยวแล้ว
เป็นสี
ไปเอาน้องไป
ว่าเห็นบ่ น้องเนี่ย
ว่างแล้วอยู่นี่
เออลาอุ้มเอา
<laughs> มันหาบ่เห็นติล่ะ อุ้ยลมคือจังยามอัน เขา สอดเขาเหลืองเนาะ ลมนี่แหม ฝนก็แซดมาบ่พอสิได้แช่ข้าว เหลืองหลายตัวทางนั้นแม่นบ่นะ
สีเหลือง
เอาไปขายดิบๆเลยบ่ได้บ่มสุกให้เพิ่นดอก ไปเก็บมากินเมี่ยงบ่ เอาออกไปฝุ่นเลยบ่ คือจังปูอันนี้ไว้ทางนี้อย่างดี
ยางวิยางน่ะ
เอาไม้มาค้ำ ไม่มีจ้ะ
ปวดเบิ่งเด้อท่านว่าใหญ่ๆใหญ่กว่าท่านว่าผู้ใดน่ะ
เอาเจ็ดหวี หนึ่ง
ออเดอร์มีอยู่
สอง
6หวี ลงเฟซมื้อนี้
สาม
จะหวีงามๆนะ
สี่ ลงเฟซจะเฮ็ดว่ามันสิบาปให้เพิ่น สั่งแล้วมันจะไม่สวย
หวีหนึ่งมีจักหน่วยบุ
20แล้ว
ถามอันพ่อถาเพิ่นว่าโอ้บ่แม่นแม่สุเนาะ เพิ่นว่าลางเจ้าเพิ่นมาซื้อเพิ่นนับหน่วยหน่วยละบาทว่าซั่นพี่น้อง
4 8 9 18
อันนี้ขายหวีละ25 บาท
1 2 3 4 5 6 7 8 16 ปีเทิงนี่ปีเทิงกับปีล่างสิ
หวีงามอยู่ดอก ขายถึกๆเอาไปแบก
เอาเตะ
ก็พอ <laughs>
พี่อีเหมียวอยู่ไม่มี
ตรงตั้ง ฮะตั้งขวนนั่นตั้ง เจ้า ดีๆเอามัดตรงมาตัดอันนี้ด้วย
ใส่แกบดำให้พี่น้องอยากให้มัน
โจมผู้ละข้าง
งามดินสมบูรณ์ดินงามปลูกหยังก็งาม
โจม ดำวะ
ตะไคร้จนว่าท่วมหัวแหละ
ใช่
ลีกลีกลีก
อย่าแล้วอีเหมียว
โอ้ยเหยียบอ่อยจ่อย ไป
มันมาอีหยังกินกู
<laughs> กิ่งกือ
เฮ้ย
ทางนี้ก็ลงเป็นกล้วยหอโอนกล้วยไข่พี่น้อง กล้วยไข่กำแพง
คุ้มขาเลยนะ
ไปแนวมานำ สวนพ่อท่องดี เพิ่นโละออกจากทุเรียนจาก มักเงาะเพิ่นก็ให้ไปเอา ก็ได้มาซื่อๆจ้ะ ใส่รถสุกเมื่อเอาเมื่อได้เครือเดียวนั่นล่ะ เครือรุ่นก็จังมาตัดใหม่มาเที่ยวใหม่ มันจักหวีละเพิ่นยังใส่ได้นะเบิ่งอยู่บ่10บ่
ประมาณ
ถ้า10หวีก็หวีละ25ก็ได้250พี่น้อง
16หน่วยวิน วีซึ่งมันบ่หลาย
มันหักหน่วยใหญ่แห้งเสียดายละหน่วยกลมเลยกล้วยแก่เต็มที่ ถ้าบ่แก่บ่ตัดพี่น้องอยู่นี่ตั้งเทื่อก็สุกคาเครือเลย เอาไปหอยขายหน้าบ้านเจ้าของ
ผลผลิตจากสวน
เออ <laughs> ชื่นใจบ่
นั่น แนวมัน
<laughs> ใครอยากได้มาเอาบ่
ใครอยากได้แนว นั่น
อ่ะ
ต้นพันธุ์ได้นั่น
อ่ะลูก นี่ ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์มันสูงเทื่อละ3
ช่วงแรกว่าหันกระหดน้ำให้พี่น้องจังว่ามันสมบูรณ์พุ่น
ปีละหาหน่วย
ออกมาแต่ละปี
นี่
บักหลายเลย บักใหญ่เลย ปีกล้วยก็ได้ ก็สิออกมาทยอยออกเรื่อยๆพอได้เก็บผลผลิตเรื่อยๆล่ะ
เชื่อ
สิเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะเอาเสียกล้วยไปส่งลูกค้าก่อน
อิหยังน้ำ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีจ้า เอาท่านว่าอยากออกกล้องอีกเทื่อนึง <laughs>